BMW 740Li Pure Excellence G12 Additional Package ปี 2016 เป็นรถมือเดียววิ่งมา 90,000 กิโลเมตร คันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ รหัสใหม่ B58 6 สูบ Twin Power Turbo 326 แรงม้า เกียร์ 8 speed ไฟหน้าเป็น Adaptive LED นะคะ พร้อม Laser Light คันนี้นะคะเป็น Efficient Lightweight นะคะ โดยโครงสร้างแบบ Carbon Core ค่ะ ซึ่งก็ช่วยลดน้ำหนักรวมของรถได้มากถึง 130 กิโลกรัมเลยทีเดียว ภายในค่ะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้ง 4 ที่นั่งเลย แล้วก็เป็นหนัง Nappa ลายพิเศษค่ะ มี Rear Entertainment นะคะ หลังคาค่ะเป็นหลังคาแก้วแบบ Sky Lounge นะคะ จอเป็น iDrive Touchscreen ค่ะ แล้วก็มีแท็บเล็ตมาให้นะคะ ในส่วนของด้านหลังก็มีม่านไฟฟ้าให้ทั้งกระจกด้านหลัง แล้วก็ประตูทั้งสองข้างค่ะ เครื่องเสียงเป็น Harman Kardon ค่ะ มีกล้องถอยหลังนะคะ รวมถึงมีโหมดการขับขี่ที่ให้มาทั้ง Eco Pro นะคะ Comfort และก็โหมด Sport ค่ะ และแน่นอนค่ะสำหรับ Euro Car Gallery นะคะ เรามีราคาพิเศษให้อยู่เสมอเลย คันนี้ก็อยู่ที่ราคา 1,549,000 บาทเท่านั้น ถ้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อเราเข้ามาได้ที่ Euro Car Gallery ค่ะ